สบายดีจ้าพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ ทักทายสบายดีพี่น้อง ยามเช้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวยจักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่แม่นเช้าดอก <laughs> มื้อนี้สาวไผ่ก็มารับจ้างพี่น้อง รับจ้างดำนาจ้า มื้อนี้พี่น้องจ้า มาได้สองมื้อสามมื้อนี่แหละพี่น้อง หากบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อนะ ฝนตกรินพี่น้อง มื้อนี้ฝนบ่ตกก็เลยเอามานำพี่น้องจ้า ก็เลยอยากมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจ้า มื้อนี้เฮาก็บ่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะมาหาแบบนี้แหละพี่น้อง ต้นทุนเฮาบ่มี มาหาเขาเจ้าจ้างดำนา เฮาก็มาดำนาพี่น้องจ้า บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใด น้องฟ้าก็ไปของเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องฟ้าก็บ่ได้มานำ เพิ่นบ่ได้มาแต่มื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย ย่างค่ะแม่ อย่าแต่กบใหญ่ ว่าบรรยากาศสวัสดี กบก็ใหญ่ๆ ใหญ่กว่าคนอีก เวลาลมพัด มันพัดบ่ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ก็ลม พู้น หม่องเฮาสิไปดำน่ะพี่น้อง พู้น ไร่ใหญ่ๆ อยู่เทิงป่าพี่น้อง หม่องป่าหน่อไม้จ้ะ เมื่อยปวดแข้งปวดขา หักเดินไป
บ่เวินก็บ่มีเงิน ช่างว่า
เจ็บ เจ็บไป ยากเลย สิบ่เป็น บ่ได้มันสิไหน
มื้ออื่น มื้ออื่นก็ได้
ดำจะครบอันนี้
หลายอยู่
ว่าที่ไฮ่บักใหญ่ มีแต่ว่ามันสิแล้ว มีแต่ว่ามันสิแล้ว ว่าซั่นเท่านี้สิไฮ่แล้ว ไฮ่ใหญ่
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
เป็นต้นของที่เฮาดำแล้วเนาะ มาอยู่นาทุ่งนี่นะ สองมื้อเต็มๆ เนาะ
อ๋อ ตัวเสานั้นมาต้นกุ้งไว้อยู่นี่
แล้วคือบ่เอามาก้อยวะ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ฝนตกริน อยากก็มาถ่ายพี่น้อง มาหัก ฝนตก ภูเบิด บรรยากาศสบายดีแท้ แม่พี่เสีย บรรยากาศดีดีพี่น้อง
มาดำนาเนาะ บ่ได้มาย้าย
เฮาบ่ได้มาย้ายกล้าเนาะ หิ้วมาหยัง
โอ้ย อ้ายอ้ามาเลย
มันเข้าอันเดียวกันบ่
เออ อันเดียวกันนั่นแหละ มีเท่านี้แหละ ไฮ่เดียวน่ะ 2,000 สายพันธุ์ข้าวน่ะ นี่ ไฮ่นาเขาเจ้า เดิ่นย่นคักๆ โลดแหละ โอ้
มาดำนาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ดำนา ดำนา ไป ไป หม่องไผหม่องมันลง
โอ้ย เย็นเด้อนะ
ห่วย คือบ่มีไผลงมาเนาะนี่ มีเท่านี้บ่จัก บรรยากาศดีๆ พี่น้องเอ้ย ปู้ในไฮ่นานะ ปู้ ปู้ <laughs> ไฮ่นาเขาเจ้า ฝนก็เริ่มตกแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ไปดำนากันจ้า ไปดำนานำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ พาเบิ่ง มาเบิ่งบรรยากาศหม่องดำนารับจ้างพี่น้องจ้า ก็สิย่างลงมาฮอดเถียงเขาเจ้าอยู่ ปู๊น อยู่เทิงพี่น้อง ขี่มาบักหลาย คนดำนาเท่านี้ ไฮ่ปันไฮ่บักใหญ่ โอ้ ว้าว มื้อนี้สิแล้วอยู่บ่เนาะ มื้อนี้เนาะ ปีนได้ก็ปีนไปโลดคนน้อยเดียวหนึ่ง ดำอยู่กลางก็ดำไปโลด อ้ายพี่น้องเอ้ยขึ้นมาแล้วจ้าเปียกเบิด ขึ้นมาแล้วตอนย่างกันมาลืมถ่ายพี่น้องเบิ่งจ้าจนถอดสุดแล้วจะคือสวด <laughs> เพราะว่ามันเปียกพี่น้องแล้วบ่ได้จกออกมา ตอนนี้ก็ฮอดอยู่เที่ยงแล้วพี่น้องกำลังจะขึ้นกินข้าวพี่น้องจ้ามาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง อ้ายเมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย ตอนดำก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่าเราบ่ได้ดำนาตัวเองเนาะพี่น้องเนาะเราไปรับจ้างเราก็ลงไปเราก็ต้องได้ดำพี่น้องสบายสิได้ถ่ายเอาแต่ตอนขึ้นตอนลงหั้นแหละพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งอย่าพาเบื่อกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องจ้ายามไร่ยามนาพี่น้อง ไปกินข้าวกันจ้าพี่น้องจ้าไปกินข้าวกัน ไปตาเฮ็ดออกเนาะบาดนี้มันฮ้อนเด้อ อาหาร น้ำตกหมูกับตำบักหุ่งพี่น้อง
ยับมาพี่เอ้ย
โอ้ยเอาจอดมาหากันกินบ่เบิดหรอก
จุดมา
ไว้นะ
ก็เอาไว้นำ
ยังย่าง
กินแต่ว่าข้าว
ยังเหยียดขา
ยังเมื่อย
ขาดไปน้ำอันนั้นไปน้ำรถจนวินหัว
เฮาจะสิหัวซุก
เอาบ่ทันได้แล้วจะดำน้ำดัก
เริ่มคาดเริ่ม
ไปจมไม่แล้วได้ยินเราสิหายหัวทุกคนพาไปตายเลย
<laughs>
แล้วเอารถลงมาได้แล้วใส่พองห้ำเป็นตะญาติอ่ะเอาลูกฟ้าเป็นตะญาติใช่ไหม
สูงกระโดด
เอารถลงให้แน่นอน
คือการ
แนะนำตีคนหัวชา
โทษทำโมโทษทำโมก่อนเอาไป
ไทยว่าจะนี่ให้นะ ใช้ให้
ไว้
รถมีพานตั้นไปเลย
เป็นตะญาติใช่ไหม
มีพานค่าพาน
มันก็บ่จะมีหมองจอเลยเฮ้ยอีกหามา
<laughs>
สิจอยดอกดอกแดง แม่นอยู่ดอก
กลับแล้วจ้าพี่น้องจ้าตอนย่างขึ้นลืมถ่ายอีกแล้ว <laughs> มันเปื้อน
เอาอีกหา
มาถ่ายตอนเมื่อพี่น้อง
บ้างหั่นน่ะ ยังมันเท่าอันดองอัน
กลับบ้านเฮา
แม่นน่ะก็คือบ่เอาใส่แล้วมันยังสองมัดมันจะสิฮอดอัน120แล้วมันยังมาเศร้าน่ะหู ขึ้นนี่
ข่อยบ่ใส่เจ้าก็ตื้อให้ข่อยว่าสิ
ยังมาเล็ก
อัดเต็มงัดเลย หนทาง
ขึ้นเลย ยังมาแลกกันยังลุกมาใหม่แล้ว ยังเอาใหม่
ยังมาแรงได้100มัดเฮานะว่า
แต่ยาน
เอามื้อเช้าได้100ได้125
โอ้ยก็มีอะไรเอ้ย
ไปนั่งข้างหน้า
พวกนี้นะลุยน้ำนั่นนี่แหละมือใดก็ได้ติมือไหนแห่งจะบ่เห็นหนทางเนาะ มือพ้นตกจะบ่เห็นหนทาง
แม่นว่าแท้
เรามันเบิดอันนั้นเด้ดองเราแล้วแล้วนี่ก็เอื้อยลาวเนาะ
เอื้อย
เจ้าก็ได้
มามื้ออื่นนี่ก็
เราสิให้ดองเบิดตองต่อแหละ
รถลูกชาย
รถลูก
ลานเรา
เว้ยแล้วก็ไอเอแล้วก็แก่มาเด้ของดองเราแล้วแก่มา ก็แล้วตัวนี้มันเราเอาลูกชายนำมากกันคันบ่มีอันนี้เราก็แก่มาอยู่ดอก บ่ได้ลูกชายนำ เจ้าบ่ได้จ้าง
ทางก็ได้
ลูกชายเรามาจ้าง เรามาจ้าง
โอ้ย ไก่เลยแหละ
เออมาเพิ่น
มันหนักแฮงบ่ มันหนักถ่ายปะจ๊ะ
รถก็คือว่าสูง
บ่คือแห่งกระเตกกว่ารถขนาดบ่
ขนาดคือบ่ได้ยินเสียงน้ำปานนี้ มันสูงบ่ เนาะเราปล่อยซ่าลงเนาะอันนี้มันอาเรา
มาตนต่วมต่วม
แม่น
บ่เก็บ
หัวแตก
บ่เก็บ
ลงไปก็บ่ได้พอดอกพอดันดอกเบิ่งแต่คนเลย
ชันลงชันขึ้นได้สิ
เมื่อยมาแต่บ่เอาจักอย่างจังหวะ
มือลกหน้าบางแม่นั่นเจ็บประกอบนั่นแห้งสั่น
บ่ว่าถุงมือน่ะซอดนี่ดิ ซอดได้ค่ะ
เจ็บประกอบนั่นทูนี่ประกอบ
บ่ใส่บ่ได้ได้เฮาลกกะบ่ได้ขนาดบ่ใส่
ขนาด
มือเฮาซอด
ขนาดดำหน้ามองมันขาดก็ยังดำเบิดนี่
เสียงรถ ผีหลอกปานนี้ก็
ผีหลอก
โอ้ย
รถไวปานนี้ก็สิลงแรงก็บ่ไหว
เฮาว่าสินั่งอยู่รถดีกว่าแล้วก็ได้บ่แล่นเด้อแค่สิฮอดแล้วบาดนี้
หลอกมันก็แม่นผีใน
ค่ะภาษาพี่น้องเอ้ย
หัวตื่นต้นตื่นต้น
หลอกเดียวคนบ่แล้วหลอกหลายคนปานนี้บ่ได้ญาติ หลอกเดียวนะเออ
โอ้บัดยันโคตรไล่แต่เดี๋ยวว่าคนข้างหลังกันแล้วมันสิเต้นขวบ
ในก็มีเลย
หลาย
แม่เพิ่นเอาแล้วก็มันคือบ้านเฮาเลยเฮ้ยแปลนอยู่ไสก็
ไล่มันแบบไปที่เดือนหาเดือนนี่โลดมันว่ะแม่นประมาณไหน
มันไวแล้วก็ลกกล้นมาแล้วก็ได้
อาผัวมันว่าว่านั่นแหละขับรถบ่ได้มีใบขับขี่
อะไรมึงคือถ่ายมาแต่ไหน
ปลาไป
ปลาอยู่ไหนสิตัวใหญ่นั่นไง
ปลาค่ากระตาก
คาได้
ข้าวปลา
เพราะเราว่ามันคาหยังเราอะ
ใกล้สิเอาบ่แห้งไปฮอดเบิ่งได้บอก เออจะไปฮอดตัวบ่จ้ะ
ให้นะชุดโตดำน่ะมันก็แนมเห็นในหันเนาะ
แม่นจะบอก
เพิ่นจื้อเนาะ
เขาเต็งก็เคยมาดำมาเกี่ยว เดี๋ยวมันก็เห็นโซอันน่ะมองวังถ้าเบิ่งเด้อแนมไปมันก็เป็นหมองบ้า
บ่แล้วก็มีทางลัดเนาะลัดนี่ใกล้เนาะ
โทรหาอีตัวเล่นทางใดก็บ่ติด บัดโทรให้อัน
เสียดายอยู่ได้
โทรให้อีวีเอาเงินนำอีเบื้อม บัดโทรบอก บัดบ่ให้มันซื้อให้
บ่ คันว่าพันเลยนะ โอ้ย พันอันนี้นะ เขาเอานำอยู่ เอานำแล้วถือโลด
ต้องว่า
ว่านั่นยากแน่ ร้านซ่าละติดตานายตาหน้า สายของเฮาเนี่ยทางยังอัน
ก็จะบ่มาเฮ็ดใหม่เนาะ
ก็จะพัฒนาทางเทิงบ่
ข่อยจะเติ้นเป็นได้ข่อยก็ได้
จ้างข่อยเด้
ข่อยบ่ได้จ้างเจ้าเด้ เจ้าเพิ่นมาสั่ง
ฮอดเฮือนแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เอาละจ้าพี่น้อง สาวไผ่สิได้จบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจน้องหล้าคลิปต่อไปนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย